ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ
And colour
มันเล่นดิวิชั่นนะทุกคนตอนนี้อยู่ดิวิชั่นสามนะ
produced. Of course, a part of the European scenery known for its
ไป ตอนเลส มีแต่คนบอกว่าตอเรสกากทุกคนร่างห้าร้อยทองอะ ผมเลยจะมาทดสอบให้ดูว่ามันจะกากจริงหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันก็
Chase on to retrieve it,
โหดเนี่ยทุกคนห้าช่องดี
and he's there to get it away.
แต่แค่ว่ามันไม่ค่อยคม แต่ที่เหลือมันอะพอได้อยู่นะ ค่าพลังภายในก็ถือว่าเยอะอยู่ทุกคน
For a throw in.
แต่พอมันเล่นจริงแล้ว เอ ไอ มันดูแบบ เวอร์เวอร์ว่ะเออ
Oh, good steal. He just
แล้วฮาคิมิทำออกใช่วะ
succumbs to the pressure. And he's quick to get it clear again.
อันนี้ผมพากตอนตีสามนะ ทุกคนเออง่วงชิบหายเลย
Space here.
ไปดิ
Well, Peter, here we have one of the best defenders of all time, Alessandro Costacurta.
ราฟินญาแทงมา ตอนนี้ตบเข้าไปโอ้โหไม่ทัน
Isn't he? Certainly, some would say underrated. He's one of the less glamorous members of the Milanese elite in the nineteen nineties.
โยนไป โอ้โหไม่ได้วะ
Ability-wise, I think he was on a par with the rest of them, and his tactical versatility,
นั่นแหละสวย
centre-back,
ข้ามฟากมาทุกคน ถึงไหมโอ้โหไม่ถึง
sweeper, midfield player. Yeah, yeah, and we shouldn't forget his outstanding vision and confidence on the ball,
ตอนนี้ ม้วนม้วนแล้ว
being almost as important as what he did at
โอ้โห ใจไม่ดี
Barcelona yet to have an attempt on goal.
ออกปีกไป
Now it's Rafinha.
อาฟินยา
Lovely that.
โยนมาโอ้โห
Interception was
ก็ยังติดบล็อกอยู่อ่ะ
most necessary. That's great positioning.
นี่มันรับเดี่ยวจัดเลย
And we have our very first corner.
คอร์ดไป ตอนนี้
Header!
โอ้โหได้หมดแล้วลูกนี้
Danger averted for now.
ถือว่าได้เซฟนะทุกคน
Hakimi.
วันทู
Guardiola.
ยกไป ถึงไหม
Messi.
ถึงด้วยเมสซี่ผม ยังไงได้บรรทัดหนึ่ง
Nicely done.
โอ้โหไม่พ้น มันเข้าสองคนแล้วทุกคน
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
มาดิโอ้โหช้าว่ะ
Tidy in possession.
ช้าไปนิด
Inter Milan look happy to sit back for the moment here. Yeah, everything they're doing um, screams counter-attack, but it's a counter-attack.
โอ้โหยังไม่ได้วะ
When they
ส่งไปจนไหนก็ติดวะ
they're not wasting any time. They're just trying to get the runners away as quickly as possible. Guardiola. Anyone who's joined us late, I can confirm that in terms of goals, at least you've missed nothing.
ลาฟิน ยาผม ใจเข้ามาโอ้โหใจสวยจัดแต่ไม่ไปถึงวะ
Jorginho.
ใจแบบสายก้อยอยู่แล้วเมื่อกี้
Ronaldo spots it and intercepts.
ไปดีเทนเออสวยวันทู
And here's Rafinha.
ออกปีกไปทุกคน แทงเข้าไป
Guardiola.
เป๊ปเป๊ปโอ้โหเป๊ปทำอะไรอ่ะ คอคอคอจะหมดแล้วเวลาละ โอ้โหเราเป็นยาเออจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อุตส่าห์ได้โอกาสซ่องอ่ะทุกคน เคิงซ่องอ่ะทุกคนเรา ไม่ชักช้าไม่รีรอนะ โทนี่ตัดได้แล้วแทงไป ลาฟินยาลาฟินยาโอ้โห ก็ยังไม่ผ่านว่ะลาฟินยา
Have been the team that have had the lion's share of possession and chances. Okay, they haven't got much to show for it, but I think it's a case of keep going and eventually
อุ้ยถึงด้วยสวยจัด แล้ว โอ้โห
Gets rid in a hurry.
ตัดได้ว่ะ
And claimed it back swiftly.
ตบเข้าไป
Guardiola.
ใจเย็นนะทุกคน สวย คอร์สไปดิ โอ้โห ร่างมันเหนียวจัดอะ กลับไปตั้งเกมมันไว้นะ โยนไปแล้วตอเลสโอ้โหยังไม่ได้ เฮ้ยเทนกูปั้นโค้งโอ้โห ช้าไปหน่อยมาทุกคน คิดนานไปหน่อยเมื่อกี้ โอ้โทนี่ระดับพวกนี้ตัดบอลได้ได้รอบนะทุกคน เหนียวจัดละ สวยอะตรงนั้นผม ม้วน โอ้ไม่พ้นว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วมันยกมาเงี้ยหรอ กลับไปตั้งหลักใหม่ก่อนนะ โยนไปหน่อยเออ โอ้โหหน่อยเออโยนไปจัด แต่ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย สวย โอ้โหไม่ซื่อ เคลียร์ไปก่อน สวย แทงไป นั่นแหละ โอ้โหไม่ถึงอีกอะ ช้าเกินเลยเฮีย พอดีเป๊ป สร้างสรรค์เกมหน่อยดิ ยิงเองโอ้เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ยโอ้ทุกคน มันผิดพลาดทางเทคนิคไงตอนเล่นพวกมันยิงอะไรของมันแล้วเมื่อกี้ โอ้กายจะปั้นแล้วหน่อย ซึ่งไปส่งให้ประตูโกมันใช่เลย ตอเลสอ่ะ โอ้ยมันยิงเบาแล้วนะตอเลสอะ โอ้ยิงเออจัดเลย โอ้โหโดนจนได้ นาทีบาปโอ้โหบาติสุตา ไอ้แม่ย้อย โอ้ทุกคน พลาดจัดเลย โดนนาทีบาป ไปสาระวันทูไว้
To what follows. All
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้แล้วมันตั้งรับเลยว่ะทุกคน ดูดิมันรับสองขีดเล่นแบบเคลียร์ทิ้งเลยนะทุกคน มันกะไม่เอาเพิ่มเลยนะดูเลยเนี่ย โอ้ย โอ้โหเกือบโดนลูกที่สอง เออผมออกมาสู้เกินนะ ไปดิ วันทูไปโมซาร่า อุ้ยรอดดากสวย ใจเย็นใจเย็น จุดซับหนึ่ง ซับสองแล้วเต็มข้อโอ้โห ทุกคน ซับเรียบไปจูดผมโอ้โห super sub ทำงานว่ะ เชียรอดตาย โอ้โหนาทีบ้าข้องจริงว่ะทุกคน รอดตายเพราะจูดเลยโอ้โหแล้วหมดเวลาใช่วะ โอ้โหจูดแม่ช่วยชีวิตผมไว้เลย ก็เก็บไปคนละห้าแต้มมาทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ